น้องเมย์
พี่แจ๊ค
เทดดี้เท็ดดี้
อืม
ทำไมต้องเท็ดดี้อะงง
ชอบตุ๊กตาหมี
ตายละ
แล้วก็ชอบมาแบบตั้งแต่ไหนแต่ไรไงคะพองั้นเวลาเราสร้าง account อะไรก็เป็นเท็ดดี้ไปหมดเลย
ขอแซวไม่ชอบตุ้มตามเหรอนะ
อุ๊ย
ตุ้มตามก็ส้มตำ
อุ๊ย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 
แซวเล่นก็แซวเล่นแต่วันนี้ไม่ได้มาคนละเรื่องกับพี่ตูมนะ
ค่ะ
ค่ะเรื่องเราคือเรื่อง
เจ้าพายุค่ะ
นี่ไงแต่งตัวนะคะรู้เลยนางเอก
เป็นคนดี จริงๆจริงๆไม่ได้ร้ายไม่ได้ร้ายแต่ว่าแรง
แรง รับรองว่าตบกระจายแน่นอน
ตบค่ะ
เออ
ตบค่ะ
ตบพี่แกนกันไหมคนละเรื่อง
ก็ดีนะ ดูจริงๆเหมาะกันนะ
อ๋อเหรอ
จริงๆเหมาะกันนะจริงๆเหมาะกันให้ดูค่ะเหมาะกัน
เออ เอาแล้วนางไม่ใส่เสื้อโอ้โห
ค่ะไม่ไหวแล้วต้องขอถอดส้นสูงนิดนึง
มาดอนน่า
มารินมอนโร ใช
ชุดนางนี่
่
จริงๆแล้วน่าจะเป็นตัวละครที่น่าจะมาเจอกันวันนี้เราได้เจอกันแล้วเราจะถ่ายรูปคู่กันหน่อย
เราเรียกว่าอยู่ใน type เดียวกันนะ
อ่า
อยู่ในประเภทเดียวกันนะคะสราลัย
อืม ใช่ รวยไหมเธอรวยไหม
ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่บอก
เอาแต่ละฉันรวยนะไม่รวยไม่ได้ฉันรวย
เอาเหรอ
เธอรวยสิเธอเป็นดาราในเรื่อง
รวยมาก
ก็อาจจะรวยค่ะ
ฉันเป็นลูกรัฐมนตรี
โอ้ตาย งั้นต้องแพ้ค่ะนะ
เธอเป็น
แต่ว่าเราเป็นนางเอกใหม่ของวงการบันเทิงค่ะ
เออน้องใหม่
ที่กำลังจะมีชื่อเสียงโด่งดัง
ทีนี้รู้หรือยังคะว่าใครร้ายที่สุด
<laughs> เราทำไมคะทำไมจะมีชื่อเสียงโด่งดังเพราะว่าเราไปเกาะตรีภพซึ่งรับบทโดยตุมตามเดอะสตาร์นั่นเองค่ะ
ไม่เกี่ยวนางมาขอนางยังเนี่ย
นาง นั่นโปรโมทค่ะโปรโมทละครค่ะ
ค่ะใช่แล้วสลับเรื่องกันดีไหมคะ
อะไรนะ
สลับเรื่องกันดีไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เล่นได้ทุกเรื่อง
เอ้ย
ถือว่าเป็นนางร้าย new gen หัวเราะอะไรอ่ะพี่แกน
อ๋อแซวนางแซวนางเฉยๆอยากแซวนางเล่
ถือว่าเป็นนางร้าย new gen เนอะ
นิวไหม
new gen ไหมเนี่ยพี่เมย์ new gen แต่น้องไม่ใช่อะล่ะใช่
น้องอยู่นานเนอะ
โอ้น้องอยู่นานมาแล้ว5 ปีแล้ว5 ปีมาแล้วนะคะ
ใช่แล้วเหรอ
ห้าแล้ววงการบันเทิง5 ปีแล้ว
แต่ ยังดูเด็กอยู่เลยนะ
แต่ตอนนี้รู้สึกตัวเองแบบต่ำต้อยมากเลยอะ
ไม่นัดกันก่อนฉันจะได้ถอดด้วย
ทุกคนใส่นะหรือว่า
เออ
เราถอดไหม
ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
เราถอดก็ได้
จ้ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไม่ได้ค่ะถ้าถอดถอดด้วย
โอเคเราจะได้เท่าเทียมกัน มา ไม่ยากไม่ยาก
อะไรเนี่ย คือไม่ค่อยแต่งนะ
ค่ะจริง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 
นางร้ายบางคนถามว่านางร้ายเล่นยากไหมเพราะว่าตัวจริงเราก็คงไม่แบบกรี๊ดขนาดนั้นนะ
เล่นยากนะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับตัวจริงของเราเนาะพี่เมย์
แต่พอน้องพูดอย่างเงี้ยแหละคนเขาจะเริ่มไม่น่าไป
เพราะว่า ไม่จริงๆคือแกน่ะไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมาเป็นแนวนี้เลยใช่เพราะว่ารู้สึกว่า คือไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะมากลายเป็นแบบเซ็กซี่ยั่วยวนนะ
เออ
ยั่วมากนะ
เออใช่เห็นเธอบอก
มีช็อต เห็นช็อตจับมือไล่ขึ้นมาตรงน่องหรือเปล่าไม่ธรรมดามีของ
ก็เขาบอกให้ทำพี่พุ่มกับให้ทำ
ก็ทำเนียนมากจริงๆดูอยู่โอ้
ถึงไหมฮะก็พยายามแหละแรกๆเกรงนะคะเกรง
น้องเก่งบอกเลยว่าเมย์
มา
ที่แบบได้มีแบบอย่างน้องเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยค่ะได้มีเข้าไปจอยในคลาสการแสดงบ้างบอกเลยว่า มีของเขาดีคนน้องเก่งมากจริงๆพี่อยาก
มา
ชมกันไปชมกันมาอย่างนี้
ร่วมงานด้วย
อืม
เออ
<laughs> ค่ะ
อ่ะแล้วน้องเมื่อไหร่มีแฟนอ่ะน้องแบบ
ถามว่าเมื่อไหร่ดีล่ะเออไม่แน่ใจ
สวยไปวันๆอ่ะพี่แก
ไม่
ไม่ดีนะ
สวยไปวันๆจะดีไหมคะพี่แจ๊คไม่ไม่ไม่เราก็อยู่แบบนี้เราก็โอเคค่ะสบายใจดี
นะชิล่
ใช เนาะ
อื
ใช
พี่ฮั่นไง
่
ม
คู่จิ้นคู่จิ้น
โอ้ อันนั้นก็เป็นแบบว่าเป็นกระแสที่แฟนๆแบบ
เนาะเรียกร้อง
นะใช่แต่ว่าจริงๆก็เป็นพี่น้องที่แบบว่า จิกกัดกันตลอดเวลาค่ะ
จริงนะ
พูดเลยว่าไม่ถูกกันทุกวันนี้พูดเลยว่าตอนนี้เป็นศัตรูกัน
ค่ะจริงๆพี่เป็นห่วงเมย์เพราะว่าตุ่มตามอยู่กองนี่พี่ฮั่นตลอด
ใช่พูดเลยว่าเจ๊ต้องระวัง คือตูมอาจจะเปลี่ยนได้เพราะว่าพี่ฮันมาถึงก็เฮ้ยตูมอยู่ไหนอะ
เออ
มาถึงกองก็เฮ้ยตูมอยู่ไหนอะตูมก็แบบถามพี่ฮันตลอดว่าเฮ้ยพี่ฮันกินข้าวหรือยังอะแบบเป็นห่วงเป็นใยกันมากพูดเลยว่าเจ๊ต้องระวัง
มี story ต่อไป่
ใช
อันนี้
ค่ะ อันนี้เข้าใจ
เอาไว้ติดตามแล้วกันเนาะค่ะเรื่องใครก่อนเนี่ยเรื่องพายุ
อ่ะเจ้าพายุก่อนค่ะ
ก็ ฝากเจ้าพายุนะคะ on air 12 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันจันทร์อังคาร 2 ทุ่ม 10 นาทีนะคะอยากให้ฝากไว้ด้วยรับรอง แซ่บแน่นอน
ค่ะส่วน่คุ้มนางครวน
ใช คุ้มนางครัวนะคะก็ต่อจากเจ้าพายุเลยนะคะของแกนก็จะมกราคมปีหน้า
ค่ะ
นะคะก็มีนักแสดงมากมายเลยมีพี่พิงกี้มีน้องโมมนชนกมีตุมตามมีแกรนมีพี่ฮันมีพี่โออนุชิตนะคะแล้วก็เรื่องนี้แกรนก็เป็นร้ายแบบร้ายตลก
เออ
นะเป็นร้ายแบบเป็นนางร้ายแบบตีสองหน้าสร้างภาพต่อหน้าคนอื่นจะเป็นแสนดีแต่จริงๆแล้วร้ายกาจมากอย่างเงี้ยก็ต้องมาติดตามกันดูค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะก็แฟนๆดูไปโหวตไปว่าใครร้ายกว่ากันนะคะ
ไม่หนูไม่ร้ายหนูไม่ร้ายหนูแรงเฉยๆ
อ่ะโอเค
จริงๆ
โอเคได้แล้วแต่จ้ะเจ
จริงๆ
แล้วแต่เจ
แต่มาถ่ายรูปคู่กับเจด้วย
เอาดูถ่ายถอดรองเท้าด้วยนะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ